สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงรถมอเตอร์ไซค์ที่หลายคนรอคอยและเป็นที่นิยมในกลุ่มสายสปอร์ต naked bike ระดับเริ่มต้นที่ให้ความเร้าใจเกินราคาอย่าง Yamaha MT-15 รุ่นปี 2025 ที่เพิ่งเปิดตัวล่าสุดในประเทศไทย รุ่นนี้ถือเป็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจากรุ่นก่อนหน้า โดยยังคงคอนเซปต์ The Dark Side of Japan ที่สื่อถึงพลังความดุดันและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยแต่ในรุ่นใหม่นี้ Yamaha ได้ปรับปรุงทั้งรูปลักษณ์ระบบขับเคลื่อนและรายละเอียดต่างๆ เพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งวัยรุ่นที่ชอบความสปอร์ต และผู้ที่มองหารถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้งานได้ทุกวันแต่ยังคงอารมณ์สนุกในการขับขี่ไว้อย่างครบถ้วน สำหรับ Yamaha MT-15 ปี 2025 นั้นมาพร้อมดีไซน์ที่คมเข้มและโฉบเฉี่ยวกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด โดยยังคงเอกลักษณ์ของตระกูล MT ด้วยไฟหน้าแบบ mono eye ที่ให้ความรู้สึกเหมือนดวงตาเดียวสุดโหด และไฟ Daytime Running Light แบบ LED สองข้างที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นยามกลางวัน เส้นสายของตัวถังดูมีมิติมากขึ้น โดยเฉพาะถังน้ำมันที่ออกแบบให้โค้งรับกับเข่าผู้ขับขี่ เพิ่มความสะดวกและมั่นใจในการควบคุมรถ ส่วนเฟรมยังคงใช้แบบ Delta Box ที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงให้ความมั่นคงในทุกจังหวะการขับขี่ ด้านท้ายรถมีดีไซน์สั้นกระชับแบบสปอร์ต พร้อมไฟท้าย LED ที่ดูทันสมัยและชัดเจนในทุกมุมมอง ในส่วนของเครื่องยนต์ Yamaha MT-15 2025 ยังคงใช้เครื่องยนต์ขนาด 155 cc แบบ 1 สูบ 4 จังหวะ SOHC 4 วาล์วพร้อมระบบวาล์วแปรผัน VVA Variable Valve Actuation ที่ช่วยให้แรงบิดดีในรอบต่ำและกลาง แต่ยังคงแรงจัดในรอบสูงเครื่องยนต์นี้ให้กำลังสูงสุดราว 19 แรงม้าที่ 10,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดประมาณ 14.7 นิวตันเมตรที่ 8,500 รอบต่อนาทีจับคู่กับเกียร์ 6 สปีด และระบบ Assist and Slipper Clutch ที่ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลขึ้นและลดแรงสะบัดของล้อหลังเวลาลดเกียร์แรงแรงทำให้ขับขี่สนุกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ด้านสมรรถนะการขับขี่นั้น Yamaha ปรับจูนช่วงล่างใหม่โดยใช้โช้คหน้าแบบ Upside Down ที่ให้ความมั่นคงดีเยี่ยมและช่วยให้การเข้าโค้งคมขึ้น ส่วนด้านหลังใช้โช้คเดี่ยวโมโนช็อคพร้อมสวิงอาร์มอลูมิเนียมที่ให้ความนุ่มนวลและรับแรงได้ดี การขับขี่ในเมืองให้ความคล่องตัวสูงเพราะน้ำหนักตัวรถเพียงประมาณ 139 กิโลกรัมเท่านั้นในส่วนของระบบเบรกก็ให้ความมั่นใจด้วยดิสเบรกทั้งหน้าและหลังพร้อมระบบ ABS ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ ในด้านอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน MT-15 ถือว่าประหยัดมาก โดยสามารถทำได้เฉลี่ยราว 40-45 กิโลเมตรต่อลิตรในสภาพการใช้งานจริง ถือว่าเหมาะทั้งสำหรับคนที่ต้องการรถไว้ใช้งานประจำวัน และคนที่ชอบขับเล่นในวันหยุด สำหรับความสะดวกสบายและการออกแบบภายในของตำแหน่งผู้ขับยามาฮ่าให้เบาะนั่งที่กระชับขี่นานไม่เมื่อยและตำแหน่งแฮนด์บาร์ที่ไม่ก้มจนเกินไปทำให้ขับในเมืองได้ง่าย โดยรวมแล้ว Yamaha MT-15 ปี 2025 คือการรวมกันอย่างลงตัวระหว่างสไตล์ ความแรงเทคโนโลยีและความคุ้มค่าเหมาะสำหรับทั้งผู้เริ่มต้น และผู้ที่ต้องการรถสปอร์ตขนาดกลางที่มีสมรรถนะเกินตัว และแน่นอนว่า MT-15 ยังคงเป็นหนึ่งในรถที่สร้างความตื่นเต้นได้ทุกครั้งที่ได้ขึ้นขี่อย่างแท้จริง